7,400 ตันนะครับ ต่อใหม่เอี่ยมจาก ประเทศจีนนะครับ เกิดจากความปากหมาของผมเรียกคำว่าปากหมาเป็นไรเนาะ เขาบอกว่าเขามีตังค์เท่านี้เขาอยากใช้ผมไปดูต่อเรือที่ญี่ปุ่น ผมก็บอกเขาว่าอีเดอร์ตังค์เท่านี้เดี๋ยวผมต่อให้แต่ได้2 ลำบอกคุณอย่าพูดเล่นนะนาวาเอกนะมาจากกองทัพเรือแล้วผมได้มา2 ลำจริงๆนะครับเพราะว่า ตอนนั้นเนี่ยการต่อเรือทั้งโลกเนี่ยมีความขาดแคลนเรื่องสถานที่ต่อเรือเนาะ แล้วก็โดยเฉพาะเรื่องความขาดแคลนเครื่องจักรนะครับเครื่องจักรที่ได้มาทุกชิ้นบางตัวผมต้องซื้อมา5 ต่อ อย่างที่เราเห็นกันนะครับเราเวลากองทัพเรือต่อเรือเนาะก็มีคณะ เลขานุการการต่อเรือมีกรมในฝ่ายอำนวยการเป็นคนคิดมีหน่วยเทคนิคมาช่วยสนับสนุนกรมอู่ทหารเรือกรมอิเล็กทรอนิกส์กรมพลาธิการทหารเรือ ตอนผมไปต่อ2 ลำเนี่ยไปคนเดียวครับ ทางไทยออยล์เขาก็เลยเรียกว่า The One Man Show มาอีกแล้ว นะครับ แต่การไปคนเดียวของผมเนี่ยเราต้องไปจิบทรัพยากร นะ อันนี้ที่ผมอยากจะบอกกลยุทธ์อีกอันคือเรื่องของการบริหารกำลังพลที่เรารู้กันเนาะ การที่หยิบ คนที่มีความรู้ความสามารถแล้วมาทำให้เขาช่วยงานเราได้ยากมากนะครับ สิ่งแรกที่ท่านจะต้องเจอคือความต่อต้านครับ ตอบคำถามได้ไหมว่าทำไมผมต้องเชื่อคุณ ตอบคำถามได้ไหมว่าทำไมผมต้องทำในสิ่งที่ผมไม่เคยทำ แล้วผมจะเชื่อได้ยังไงมันทำแล้ว มันจะออกมาอย่างที่พี่คิดและคำถามที่สามที่สุด สำคัญที่สุดนะครับที่ทิ้งทางคือ พี่เคยทำไหมเนี่ยตอบได้เลยว่าไม่เคยครับ แต่ในสุดท้ายนะครับมันก็เป็นผลออกมาก็มี 2-3 เรื่องที่ผมให้คิดนะครับสำหรับตอนนี้นะครับ เราก็ได้เริ่มต้น Go Inter และเดี๋ยวจะ Go Inter ต่อครับ7 คาบสมุทร นะฮะเดี๋ยวตอนแรกที่เราซื้อเรือเนี่ยนะครับเวลากองทัพเรือไปซื้อเรือนะผมเอาเรือลำนี้มาจากนอร์เวย์ นะครับเป็นกองเรือของเยอรมันเนาะ จากเมืองนี้เรียกว่าเฟรดริกชาเฟนวิ่งมาตรงๆก็คือต้องเข้ายิบรอลตาร์นะครับแล้วมาออกสุเอซนะครับออกทะเลแดงแล้วก็วิ่งกลับมาอ้อมมาลากากลับบ้าน คิดอย่างนี้มันก็ธรรมดาเกินไปเนาะ ผมออกจากเฟรดริกชาเฟนนะครับแวะที่รอตเตอร์ดัมรับของนะครับ เสร็จแล้วก็มาส่งที่ยิบรอลตาร์นะครับ มาต่อที่มาลตีสวิ่งย้อนขึ้นไปผ่านช่องแคบบอสฟอรัสทะเลดำขึ้นไปส่งของโรมาเนียรับของจากโรมาเนียลงมาส่งที่อียิปต์วิ่งทะลุจากคลองสุเอซมาส่งของที่เชนไนแล้วกลับมาส่งที่สิงคโปร์แล้วกลับ เกิดอะไรขึ้นกับเที่ยวนี้ครับ เป็นการซื้อเรือที่มีกำไรตั้งแต่ยังไม่ใช้เรือ โหแต่ละ challenge แล้วซวยครับต่อไปผมซื้อเรือผมต้องทำอย่างนี้ ซึ่งยากมากไทยออยไม่เคยค้าขายกับเขาที่ แล้วทำยังไง The One Man Show กับผมนะครับกับมีผู้จัดการฝ่าย พาณิชย์หรือ commercial อยู่คนหนึ่งทำไงครับ สิงคโปร์เป็นแหล่งรวมของการซื้อขายของภูมิภาคนี้สินค้าที่จะเคลื่อนที่จาก ส่งมาจากยุโรปเนาะส่งมาจากยุโรปเข้ามาใช้ในนี้ใช้ ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะขึ้นไปจีนขึ้นไปญี่ปุ่นเนาะ พวกนี้มีความเก่งมากเลย เขาหาสินค้าให้ผมได้ทุกเที่ยวก็ปรากฏว่า น้ำมันที่วิ่งมาฟรีฮะ แล้วมีกำไรก่อนใช้เรือ เสร็จแล้วเป็นการ go inter ซึ่งต่อมาเรือลำนี้นะครับชื่อน่ากลัวมากเลยชื่อเรือ Sea Devil เยอรมันถามแล้วถามอีกเอาเรือเข้าไปใช้ที่ไหนอย่าให้เสียชื่อนะเพราะว่าในชุดนี้มี 21 ลำของกองเรือแห่งชาติเยอรมนี เนาะ ก็มาอยู่กับเราก็วิ่งไปจนหมดระวางเนาะผมขายให้